สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาถ่ายยอดหมากบวบเนาะค่ะเนาะ สำหรับหมากบวบนี่เราก็สิปลูกกินยอดเนาะค่ะเนาะ ปลูกกินยอด แบบว่าเราบ่ต้องเฮ็ดค้างเนาะค่ะเนาะ เราก็สิให้มันลามไปตามพื้น เราก็เด็ดยอดมาแกงจั่งซี้นะ ค่ะ ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อค่ะเด้อ เม่นผักสวนครัว 99 เกษตรจริงจังหลังโควิดเนาะค่ะเนาะ ก็คือเราก็มาเฮ็ดแบบจริงจังแล้วเนาะ เราก็หันมาทางเกษตรเลยเนาะค่ะเนาะ ก็ปลูกพอได้กินเนาะ แบบว่าเรียนรู้ไปซะก่อนจั่งซี้นะ ค่ะ สำหรับยอดบวบนี่ก็คือกันเนาะค่ะเนาะ แปลงที่เราเฮ็ดไว้ตอนช่วงกลางกลางเดือนมีนาบ่เนาะค่ะ เราก็ตากแปลงไว้แล้วก็ เราก็สิเอาฝุ่นมาลง เอาขี้วัวขี้ไก่จั่งซี้นะมาลง เราก็ พอเราเอาขี้วัวขี้ไก่มาลงแล้วก็ เราก็เอาในหมากบวบมาแช่น้ำเนาะค่ะเนาะ มาแช่น้ำแล้วก็เอามาปลูก อันนี้ก็จะปลูกทดลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ สามแปลง ปลูกทดลองเบิ่งสามแปลงซะก่อนค่ะ สำหรับผักบวบนี่ค่ะนะ แล้วก็อยู่ข้างนี่ก็จะเป็นถั่วเนาะค่ะเนาะ ถั่วฝักยาว อันนี้กำลังงามเนาะค่ะเนาะ สำหรับถั่วฝักยาวค่ะ เพิ่นกำลังงามคักอีหลี ถั่วฝักยาวค่ะ ก็จะเป็นยอดบวบ ยอดบวบก็กำลังขึ้น กำลังแตกยอดค่ะ บัดนี้เราก็สิเด็ดยอดเพิ่นเด้อค่ะเนาะ เด็ดยอดเพิ่น แกงยอด สำหรับยอดบักบวบนี่มันก็แซ่บเนาะ โดยส่วนตัวแล้วเนาะค่ะเนาะ แกงยอดบักบวบ แกงใส่หน่อไม้จั่งซี้นะ อีกจักหน่อยก็หน่อไม้ก็สิออกแล้วเนาะ มื้อนี้ก็วันที่ 10 เมษาเนาะค่ะเนาะ ประมาณเมษา พฤษภานี่ก็ฝนก็เริ่มตก ก็หน่อไม้ก็สิออกแล้ว เราก็ปลูกก็พอดี พอดีกับหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ พอดีกับหน่อไม้ออก อันนี้เราก็เป็นแปลงทดลองปลูกเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับยอดบวบค่ะ อันนี้ก็มาถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อค่ะเด้อ คือว่าเราก็สิลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ